Give and Take พลังแห่งการให้และรับ โดย Adam Grant EP 6 เครือข่ายที่โปร่งใส ในปี 2002 เพียงไม่กี่เดือนหลังจากการล้มละลายของเอ็นรอน นักวิทยาการคอมพิวเตอร์ชื่อโจนาธาน เอฟรัมส์ ได้ก่อตั้งเว็บไซต์ Friendster ซึ่งถือเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์แห่งแรกของโลก เว็บไซต์นี้ช่วยให้ผู้คนสามารถเขียนประวัติลงในอินเทอร์เน็ต และเผยแพร่ความสัมพันธ์ของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้ หลังจากนั้น 2 ปี บรรดาผู้ประกอบการต่างพากันเปิดตัวเว็บไซต์ LinkedIn MySpace และ Facebook ในปัจจุบันคนแปลกหน้าสามารถเข้าถึงข้อมูลเรื่องความสัมพันธ์และชื่อเสียงของผู้อื่นได้ เมื่อถึงปี 2012 ประชากรโลกเพิ่มขึ้นจนแตะระดับ 7,000 ล้านคน ขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้งาน Facebook เกือบ 1,000 ล้านคน นั่นหมายความว่าประชากรกว่า 10% ต่างเล่น Facebook เครือข่ายสังคมออนไลน์นั้นมีมานานแล้ว นักจิตวิทยาชื่อเบนจามิน โคลซิเออร์ เกรกอรี เว็บสเตอร์ และฮาร์ลีย์ ลินดอน เขียนไว้ แต่เมื่อไม่นานมานี้เองที่อินเทอร์เน็ตทำให้เครือข่ายเหล่านั้นเชื่อมโยงถึงกัน ไล่ตั้งแต่การติดต่อสื่อสารธรรมดา การหาคู่ ไปจนถึงการปลุกระดมให้เกิดการปฏิวัติทางการเมือง เครือข่ายสังคมเหล่านี้ถือเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่ข้อมูลและทรัพยากรต่างๆ สายสัมพันธ์ทางอินเทอร์เน็ตมีคุณลักษณะสำคัญที่คล้ายคลึงกับความสัมพันธ์ในโลกยุคเก่า ก่อนที่การปฏิวัติทางเทคโนโลยีจะช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์และอีเมล หรือเดินทางด้วยรถยนต์และเครื่องบิน ผู้คนมีเครือข่ายความสัมพันธ์ขนาดเล็กที่แน่นแฟ้นและมองเห็นได้ชัด ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเสียงและการโอ้อวดเกินจริงของผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย แต่พอการติดต่อสื่อสารและการคมนาคมมีความสะดวกยิ่งขึ้น จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น แถมการปฏิสัมพันธ์ก็ทำได้ง่ายขึ้น และไม่ต้องเปิดเผยตัวตนเหมือนเมื่อก่อน ชื่อเสียงและการโอ้อวดก็กลายเป็นสิ่งที่สังเกตได้ยากกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ทำให้เคนเนธ เลสามารถเก็บซ่อนความเป็นผู้รับได้อย่างแนบเนียน ในช่วงที่เขาเลื่อนตำแหน่งและย้ายบริษัท คนที่อยู่ในเครือข่ายของเขายังไม่สามารถติดต่อกันได้อย่างง่ายดาย และคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่าย ก็ไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเสียงของเลมากนัก สิ่งที่เขาทำให้บริษัทเอ็มรอนไม่ได้ถูกถ่ายทอดผ่านทาง YouTube เผยแพร่ทาง Twitter ปรากฏอยู่บน Google หรือถูกบุคคลนิรนามนำไปพูดถึงในบล็อก ปัจจุบันการเป็นผู้รับ จะหลอกให้ผู้อื่นคิดว่าตัวเองเป็นผู้ให้ และเอาตัวรอดจากการสร้างภาพนั้นเป็นเรื่องยากกว่าเดิมมาก เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเสียงของคนที่เรารู้จัก ผ่านฐานข้อมูลสาธารณะ และค้นหาสายสัมพันธ์ที่มีร่วมกัน เราไม่จำเป็นต้องอ่านรายงานประจำปีเพื่อระบุตัวผู้รับอีกต่อไป เพราะการโอ้อวดเกินจริงในหลากหลายรูปแบบ ต่างปรากฏให้เห็นอย่างดาษดื่นตามเครือข่ายสังคมออนไลน์ เบาะแสเล็กๆน้อยๆ อย่างถ้อยคำและรูปถ่าย สามารถเปิดเผยธาตุแท้ของผู้คนได้อย่างชัดเจน งานวิจัยระบุว่าคนทั่วไปสามารถแยกแยะได้ว่าใครคือผู้รับ เพียงแค่ดู Facebook ของคนคนนั้น ในการศึกษาครั้งหนึ่ง นักจิตวิทยาขอให้ผู้คนกรอกแบบสำรวจความคิดเห็น เพื่อประเมินว่าพวกเขาเป็นผู้รับหรือไม่ จากนั้นก็ให้คนแปลกหน้าเข้าไปดู Facebook ของพวกเขา ปรากฏว่าคนเหล่านี้สามารถระบุว่าใครคือผู้รับได้อย่างแม่นยำจนน่าทึ่ง ผู้รับมักเขียนข้อความที่คนทั่วไปมองว่าเป็นการโอ้อวด และหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินเหตุ นอกจากนี้ผู้รับยังมีเพื่อนใน Facebook มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาสะสมสายสัมพันธ์แบบผิวเผิน เพื่อที่จะได้โฆษณาความสำเร็จของตัวเอง และขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้เมื่อจำเป็น แถมยังชอบลงรูปที่ดูดีกว่าตัวจริง ชนิดเทียบกันไม่ติดอีกด้วย โฮเวิร์ด ลี อดีตผู้บริหารบริษัทกรุ๊ปปอง ประจำภาคใต้ของประเทศจีน เป็นคนหนึ่งที่ใช้สังคมออนไลน์ในการระบุตัวผู้รับ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อลีเปิดรับสมัครพนักงานขาย ผู้สมัครที่มีแววจำนวนมาก ต่างดูกระตือรือร้นกันทั้งสิ้น ส่งผลให้การแยกแยะผู้รับออกจากผู้สมัครที่ชอบเข้าสังคม และมีความมุ่งมั่นกลายเป็นเรื่องยาก ลีประทับใจผู้สมัครคนหนึ่งที่มีประวัติดีเยี่ยม ตอบคำถามระหว่างสัมภาษณ์ได้ดี และได้รับการยกย่องจากบุคคลอ้างอิง แต่ไม่แน่ว่าผู้สมัครรายนี้อาจกำลังสร้างภาพอยู่ก็ได้ การพูดคุยกับใครคนหนึ่งแค่1 ชั่วโมง ช่วยให้คุณรู้จักเขาเพียงผิวเผิน ลีกล่าว ส่วนบุคคลอ้างอิงก็เป็นคนที่ผู้สมัครเลือกมาเองกับมือ คนที่เป็นผู้รับย่อมต้องเลือกผู้บังคับบัญชา ที่ยกย่องชื่นชมพวกเขาเป็นบุคคลอ้างอิงอยู่แล้ว ดังนั้น ลีจึงเข้าไปดูในเว็บไซต์ LinkedIn กับ Facebook และค้นพบบุคคลหนึ่ง ที่ทั้งเขาและผู้สมัครรายนั้นต่างก็รู้จัก คนคนนั้นมอบข้อมูลที่ทำให้เขารู้สึกลำบากใจเกี่ยวกับผู้สมัคร ลีบอกตัวเองว่าดูเหมือนเขาจะเป็นผู้รับตัวยง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเขาเคยทำตัวร้ายกาจที่บริษัทแห่งหนึ่ง ฉันจะยังอยากทำงานกับเขาอยู่หรือเปล่า ลีรู้สึกว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ช่วยพลิกโฉมกระบวนการว่าจ้างพนักงานของกรุ๊ปปอง วันนี้ผมไม่ต้องโทรศัพท์ไปที่บริษัทเพื่อสอบถามข้อมูลของผู้สมัครแล้วครับ ทุกคนต่างเชื่อมโยงถึงกันอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบทางเทคนิคแล้ว ผมจะเข้าไปดูข้อมูลของพวกเขาใน LinkedIn และ Facebook บางครั้งผมก็พบว่าเรามีเพื่อนคนเดียวกัน เรียนที่เดียวกัน หรือคนในทีมของผมมีบางอย่างเชื่อมโยงกับพวกเขา ลีอธิบาย วิธีนี้ทำให้คุณรู้ชื่อเสียงของใครสักคนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อความสัมพันธ์และชื่อเสียงของคุณกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนมองออกได้อย่างทะลุปรุโปร่ง การประสบความสำเร็จในระยะยาวโดยใช้วิธีแบบผู้รับก็กลายเป็นเรื่องยากขึ้น ในแถบซิลิคอนวัลเลย์ ชายผู้เงียบขรึมและมีรูปร่างอ้วนท้วนเหมือนแพนด้า ได้ยกระดับเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ตรวจสอบได้ขึ้นไปอีกขั้น ชื่อของเขาคืออดัม ฟอเรสต์ ลิปกิน เจ้าของฉายาแพนด้ายักษ์แห่งวงการเขียนโปรแกรม เขาบอกว่าตัวเองหลงใหลในคอมพิวเตอร์ มีนิสัยขี้อายและชอบเก็บตัว เขามีภาษาที่โปรดปรานอยู่2ภาษา ได้แก่ JavaScript หรือภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และภาษาคลิงออน ซึ่งเป็นภาษาของมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์หนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง Star Trek นอกจากนี้ลิปกินยังคลั่งไคล้การสลับตัวอักษร โดยใช้เวลามากมายไปกับการสลับตัวอักษรในชื่อของเขา อดัม ฟอเรสต์ ลิปกิน เพื่อหาคำอธิบายตัวตนของตัวเองได้ดีที่สุด เช่น Offer Radiant Smirk แสยะยิ้มอย่างสดใส และ Feminist Ladder Fox ซ้อมตรวจจับผู้สนับสนุนสิทธิสตรี ลิปกินได้ปริญญาโท2ใบในสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับการจดสิทธิบัตร ทั้งยังพัฒนาโปรแกรมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้กับองค์การนาซาและวางระบบอินเทอร์เน็ตให้กับบริษัท Microsoft นอกจากนี้เขายังก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ตั้งใหม่ ชื่อโนนาว ร่วมกับโรฮิต คาเร่ เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการบริหารจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ และทำกำไรได้มากขึ้น โนนาว ประสบความสำเร็จนานนับ10 ปี หลังจากได้รับเงินลงทุน 50 ล้านดอลลาร์ พอถึงปี 2009 ลิปกินก็ประกาศเกษียณอายุ ทั้งที่เพิ่งอยู่ในวัย 30 กว่าๆเท่านั้น ผมพบชื่อของริบกินโดยบังเอิญ ระหว่างไล่ดูรายชื่อคนรู้จักบน LinkedIn ของเดวิด ฮอร์นิก นักลงทุนที่ผมพูดถึงในบทที่แล้ว ตอนอ่านประวัติของลิปกิน ผมพบว่าเขากลับมาก่อตั้งบริษัทอีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่า Panda Well เป้าหมายของเขาคือ การจัดทำบันทึกสาธารณะแบบเป็นชิ้นเป็นอัน อันเกี่ยวกับข้อมูลที่ผู้คนแลกเปลี่ยนกัน เนื่องจากริบกินเป็นผู้สนับสนุนตัวยงในเรื่องความโปร่งใสของเครือข่ายความสัมพันธ์ ผมเลยสงสัยว่าเครือข่ายของเขาจะมีหน้าตาอย่างไร ด้วยเหตุนี้ผมจึงทำเรื่องธรรมดาที่สุดในโลกที่ทุกคนเชื่อมโยงถึงกัน นั่นคือเข้า Google และพิมพ์คำว่า อดัม ริบกิน ขณะที่กำลังไล่อ่านผลการสืบค้น จู่ๆผมก็พบเว็บไซต์ที่จั่วหัวว่า อดัม ริบกิน เป็นผู้สร้างเครือข่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุด จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์จูน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในปี 2011 อดัม ริบกิน มีสายสัมพันธ์ใน LinkedIn กับผู้ทรงอิทธิพล 640 คน ของนิตยสารฟอร์จูนมากกว่าทุกคนบนโลก โดยเอาชนะคนดังอย่างไมเคิลเดล มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทเดล และเจฟ ไวเนอร์ CEO ของ LinkedIn ผมถึงกับอึ้งเมื่อได้รู้ว่าผู้ที่เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์ มีนิสัยขี้อาย คลั่งไคล้ภาพยนตร์เรื่อง Star Trek และหมกมุ่นกับการสลับตัวอักษร สามารถสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ประกอบด้วยผู้คนมากมาย รวมถึงผู้ก่อตั้ง Facebook Netscape Napster Twitter Flickr และ Half.com อดัม ริบกิน สร้างเครือข่ายด้วยการทำตัวเป็นผู้ให้อย่างจริงใจ การกระทำเล็กๆน้อยๆที่แสดงถึงความมีน้ำใจทำให้เครือข่ายของผมมีคนเพิ่มขึ้นทีละน้อยทุกวันตลอดระยะเวลาหลายปี ริบกินอธิบาย ผมอยากทำให้คนที่ผมรู้จักมีชีวิตที่ดีขึ้น นับตั้งแต่ปี 1994 ริบกินทำหน้าที่เป็นผู้นำและคอยดูแลชุมชนออนไลน์หลายแห่ง ทั้งยังพยายามอย่างแข็งขัน เพื่อคลี่คลายความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ และกระชับความสัมพันธ์ของผู้คน หลังจากก่อตั้งบริษัทตั้งใหม่ชื่อ เรนคู ร่วมกับจอยส์พาร์ค ริบกินได้สร้างโปรแกรมที่ถูกใช้งานมากกว่า 500 ล้านครั้ง โดยผู้ใช้ Facebook และ MySpace กว่า 36 ล้านคน แม้ว่ามันจะได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย ลิปกินก็ยังไม่พอใจ ถ้าคุณอยากให้ซอฟต์แวร์ของคุณมีคนใช้งาน10ล้านคน คุณก็ควรทำอะไรสักอย่างที่มีความหมาย อะไรสักอย่างที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ เขาบอก พูดตรงๆนะครับ ผมอยากเห็นคนเราช่วยเหลือกันมากขึ้น เขาตัดสินใจปิดบริษัทเลนคูและผันตัวไปเป็นผู้ให้แบบเต็มตัว โดยให้คำแนะนำแก่บริษัทตั้งใหม่ ทั้งยังช่วยให้บรรดาวิศวกรและผู้ประกอบการได้มีโอกาสทำความรู้จักกับนักธุรกิจในบริษัทใหญ่ๆด้วย ด้วยเหตุนี้ในปี 2005 ลิปกินกับพาร์คจึงก่อตั้งกลุ่ม 106 Miles ซึ่งเป็นเครือข่ายสังคมที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการผ่านการสนทนา เครือข่ายนี้รวบรวมผู้ประกอบการได้มากกว่า 5,000 คน ซึ่งจะมาพบปะกันเดือนละ2ครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และคำแนะนำที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ผมมีหน้าที่ช่วยให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการรายอื่น ซึ่งอาจไม่ได้ดีเท่าคำแนะนำที่พวกเขาต้องแลกด้วยเงิน เขากล่าว แต่ผมชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ เครือข่ายดังกล่าวก่อให้เกิดสิ่งดีๆตามมามากมาย และไม่ใช่แค่ผลดีต่อริปกินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนที่เขาให้คำแนะนำด้วย ในปี 2001 ริปกินเป็นแฟนตัวยงของเว็บไซต์บล็อกเกอร์ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการบล็อกในยุคแรกๆ ตอนนั้นทางเว็บไซต์กำลังขาดแคลนเงินทุน ริปกินจึงยื่นข้อเสนอให้ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ทำงานบางอย่างให้กับบริษัทโนนาวของเขา เราตัดสินใจจ้างเขาเพราะอยากให้เว็บไซต์ดังกล่าวคงอยู่ต่อไป ริปกินบอก เราขอให้เขาสร้างอะไรบางอย่างให้กับบริษัทเรา นำไปใช้เป็นตัวอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนเงินทุนที่จะหล่อเลี้ยงเว็บไซต์ต่อไป เงินก้อนนั้นช่วยให้ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์อย่างอีแวนวิลเลียมดำเนินกิจการต่อไปได้ และต่อมาเขาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัททวิตเตอร์ มีหลายคนที่ทำสัญญากับวิลเลียมเพื่อให้เขาสามารถทำเว็บไซต์ต่อไปได้ ริปกินเล่า คุณไม่มีวันรู้เลยว่าบางคนจะลงเอยอย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องของการสร้างชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการทำตัวเป็นที่พึ่งให้คนอื่นด้วย ระหว่างที่กำลังระบุว่าใคร คือผู้สร้างเครือข่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับนิตยสารฟอร์จูน นักเขียนบทความอย่างเจสสิก้า แชมโบราถึงกับหัวเราะเสียงดังลั่น เมื่อชื่อของริปกินโผล่ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ฉันเคยเจอเขามาแล้ว ตอนที่ฉันกำลังค้นคว้าข้อมูลเรื่องเครือข่ายสังคมออนไลน์ และสินค้าเสมือนจริงในโลกอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันแชมโบราทำงานให้ Facebook เธอบอกว่าริปกินเป็นผู้สร้างเครือข่ายตัวจริง ที่ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเพราะมีจุดมุ่งหมายบางอย่างแอบแฝง ผู้คนพากันไปหาเขาเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนดี ตอนที่ริปกินย้ายมาทำงานในซิลิคอนวัลเลย์เป็นครั้งแรก เขารู้สึกว่าการให้ทำให้เขากล้าเข้าสังคมมากขึ้น ในฐานะคนทำงานด้านคอมพิวเตอร์ที่มีนิสัยขี้อายและชอบเก็บตัว แนวคิดเรื่องการสร้างเครือข่าย เปรียบเหมือนดาวนำทางของผมเลย เขาบอก เมื่อคุณเริ่มต้นจากศูนย์ อะไรคือสิ่งแรกที่คุณควรพยายามทำล่ะ คำตอบคือ การสร้างสัมพันธ์ที่เปิดโอกาสให้คุณได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้อื่น ในหน้าลิงก์อินของริปกิน เขาเขียนไว้ว่าคติประจำใจของเขาคือ ผมอยากเป็นคนดี และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ไปพร้อมๆกัน พอถึงเดือนกันยายนปี 2012 มีผู้ใช้ลิงก์อินถึง 49 คน เขียนคำแนะนำเกี่ยวกับริปกิน โดยการให้เป็นคุณสมบัติที่ถูกพูดถึงมากที่สุด หากริปกินเป็นผู้แลกเปลี่ยน เขาคงจะเขียนคำแนะนำให้คนทั้ง 49 คนนั้น กลับเพื่อเป็นการตอบแทน และเขียนข้อความสั้นๆ ให้กับคนสำคัญบางคนเป็นพิเศษ โดยหวังว่าคนเหล่านั้นจะตอบแทนด้วยการเขียนกลับมาเช่นกัน แต่ในความเป็นจริง ริปกินเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่เขาได้รับถึง 5 เท่า โดยเขียนคำแนะนำอย่างละเอียดให้กับคนถึง 265 คน เขาช่วยเหลือคนมานับไม่ถ้วน ผู้ประกอบการชื่อเรมอน รูปกล่าว เขาให้มากกว่าที่ตัวเองได้รับเยอะเลย การให้ความช่วยเหลือคือหลักการใช้ชีวิตข้อหนึ่งของเขา รูปแบบการสร้างเครือข่ายของริปกิน เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึง วิธีที่ผู้ให้ใช้สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ซึ่งตรงกันข้ามกับแนวทางที่บรรดาผู้รับ หรือผู้แลกเปลี่ยนสร้าง และใช้ประโยชน์จากสายสัมพันธ์ของพวกเขา โดยประเด็นหลักอยู่ตรงข้อเท็จจริงที่ว่าริปกินให้มากกว่าที่ตัวเองได้รับหลายเท่า จริงอยู่ที่ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยน ก็เป็นฝ่ายให้เหมือนกัน แต่พวกเขามักให้อย่างมีชั้นเชิง โดยคำนวณไว้แล้วว่าผลตอบแทนที่ได้รับจะต้องมากกว่า หรือมากกว่าสิ่งที่พวกเขาให้ไป เมื่อผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนสร้างเครือข่าย พวกเขามักพุ่งเป้าหมายไปยังคนที่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ในอนาคตอันใกล้ สิ่งนี้เป็นตัวกำหนดว่าพวกเขาควรให้อะไร ให้ที่ไหน และให้อย่างไร คนเหล่านี้พยายามใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมที่พบได้ในสังคมเกือบทุกแห่งบนโลก นั่นคือการตอบแทนบุญคุณคนที่ทำบางอย่างให้เรา นักจิตวิทยาชื่อ โรเบิร์ต ชิอันดินีระบุว่าบางคนหาประโยชน์จากพฤติกรรมดังกล่าวด้วยการให้ในสิ่งที่พวกเขาอยากได้รับ ด้วยเหตุนี้แทนที่ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยน จะช่วยเหลือคนที่เคยช่วยเหลือตนเพียงอย่างเดียว พวกเขายังเสนอตัวช่วยเหลือคนที่จะให้ความช่วยเหลือคนเหล่านั้นในอนาคตด้วย คีธ ฟอร์ลัสซี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างเครือข่าย สรุปไว้ในหนังสือเรื่อง Never Eat Alone ว่าการให้ก่อนที่คุณจะได้รับย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า เคนเนธ เลใช้ชีวิตตามหลักการดังกล่าว เขามักให้ความช่วยเหลือคนบางคนโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ร้องขอ เพื่อให้พวกเขารู้สึกว่าต้องการอะไรสักอย่างตอบแทน เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อประจบประแจงและสร้างบุญคุณกับผู้มีอำนาจ เพื่อที่จะได้ขอความช่วยเหลือในภายหลัง ในปี 1994 จอร์จ W. บุช ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐเท็กซัส และตกเป็นรอง แต่เลกับภรรยาก็บริจาคเงินให้คนละ 12,500 ดอลลาร์ และเมื่อบุชได้เป็นผู้ว่าการรัฐ เลก็สนับสนุนโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือของบุช และส่งจดหมายล็อบบี้ไปให้อีกฝ่ายถึง 24 ฉบับ ผู้นำเครือข่ายเฝ้าระวังคอร์รัปชันคนหนึ่งระบุว่า เลสร้างบุญคุณกับบุช เพื่อให้อีกฝ่ายสนับสนุนการผ่อนปรนกฎระเบียบด้านการซื้อขายพลังงาน ในจดหมายฉบับหนึ่ง เลเขียนเป็นนัยยะว่า เขายินดีที่จะสานต่อความสัมพันธ์ถ้าบุชช่วยผลักดันเป้าหมายของเขา โดยบอกว่าบอกผมมาได้เลยว่าเอ็นรอนสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยให้คุณผ่านกฎหมายปรับโครงสร้างกิจการไฟฟ้า รวมถึงกฎหมายฉบับอื่นๆในอนาคตด้วย การตอบแทนเป็นพฤติกรรมที่ทรงพลัง แต่ก็มาพร้อมข้อเสียสองอย่าง ซึ่งทำให้คนจำนวนมากมองการสร้างเครือข่ายด้วยสายตาหวาดระแวง อย่างแรกคือ คนที่เป็นฝ่ายรับมักรู้สึกว่าตัวเองถูกปั่นหัว เดน ไวน์สไตน์ อดีตนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งโอลิมปิก และที่ปรึกษาด้านการตลาดของบริษัท Resource System Group ระบุว่า บริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการยักษ์ใหญ่ มักครอบครองที่นั่งพิเศษในการแข่งขันกีฬานัดสำคัญ เมื่อบริษัทเหล่านี้เสนอตั๋วเข้าชมการแข่งขันเบสบอลของทีมเรดซ็อกให้ลูกค้า พวกเขาจะรู้ได้ทันทีว่า บริษัทหวังอะไรบางอย่างเป็นการตอบแทน เมื่อความเอื้อเฟื้อมาพร้อมกับเงื่อนไข การปฏิสัมพันธ์ก็จะทิ้งความรู้สึกแย่ๆเอาไว้ ผู้คนรู้สึกเหมือนเพิ่งได้ทำธุรกรรมมากกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ ทั้งยังไม่แน่ใจด้วยว่าอีกฝ่ายเต็มใจช่วยเหลือจริงๆ หรือแค่พยายามสร้างบุญคุณ เพื่อจะได้เรียกร้องอะไรบางอย่างในภายหลังกันแน่ ดูเหมือนว่าเคนเนธ เลจะทำให้จอร์จ ดับเบิลยู บุชรู้สึกอย่างหลัง ตอนที่บุชลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐ เขาขอให้เลดำรงตำแหน่งประธานในโครงการระดมทุนของเขา ตอนนั้นเลไม่คิดว่าบุชจะชนะ เขาจึงปฏิเสธโดยอ้างว่าตัวเองกำลังเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับแอนริชาร์ด ตัวแทนพรรคเดโมแครต ซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐเท็กซัสในขณะนั้น ก่อนจะปลอบใจบุชด้วยการบริจาคเงินให้ 12,500 ดอลลาร์ เมื่อใกล้สิ้นสุดการหาเสียง บุชมีโอกาสคว้าชัยชนะสูง เขาจึงรีบบริจาคเงินให้อีก 12,500 ดอลลาร์ ถึงแม้เลจะบริจาคเงินให้บุชมากกว่าที่บริจาคให้ริชาร์ด แต่การให้แบบไม่จริงใจของเขา ก็ได้สร้างรอยร้าวที่ไม่อาจลบเลือนในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ นักข่าวคนหนึ่งบรรยายไว้ว่า การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เลถูกเขี่ยออกไปอยู่บริเวณรอบนอกของแวดวงคนสนิทของบุชตลอดกาล พร้อมทั้งอ้างคำพูดของคนวงในนับสิบรายที่เปิดเผยว่าเลได้สร้างความห่างเหินที่ไม่มีวันประสานได้ระหว่างทั้งคู่ ส่งผลให้บุชไม่เคยขอให้เลรับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลอย่างที่พ่อเขาเคยทำ เมื่อเหตุอื้อฉาวของเอ็นรอนถูกเปิดโปง เลพยายามขอความช่วยเหลือจากนักการเมืองหลายคน ยกเว้นบุช เพราะความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่แน่นแฟ้นพอ ข้อเสียอย่างที่สองของพฤติกรรมการตอบแทน ส่งผลกระทบต่อผู้แลกเปลี่ยนมากเป็นพิเศษ กล่าวคือ คนกลุ่มนี้มักสร้างเครือข่ายที่มีขนาดเล็กกว่าผู้ให้ ซึ่งพยายามช่วยเหลือคนให้มากที่สุด หรือผู้รับ ซึ่งมักขยายเครือข่ายของตัวเองให้ใหญ่ขึ้น เพื่อทดแทนความสัมพันธ์ที่พังทลายลงไป ผู้แลกเปลี่ยนจำนวนมาก ยึดมั่นในสิ่งที่รีด ฮอปแมน ผู้ก่อตั้ง LinkedIn เรียกว่าทัศนคติแบบ ฉันจะช่วยคุณก็ต่อเมื่อคุณช่วยฉัน พวกเขาจึงตีกรอบตัวเองให้สนใจเฉพาะข้อตกลงที่จะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์มากพอๆกับอีกฝ่าย ถ้าคุณเอาแต่สนใจเรื่องการตอบแทนทุกครั้งที่ช่วยเหลือคนอื่น เครือข่ายของคุณก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อผู้แลกเปลี่ยนเป็นฝ่ายให้ พวกเขาจะให้เฉพาะคนที่คิดว่าสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ เพราะถ้าคุณได้รับประโยชน์จากการแลกเปลี่ยน แล้วคุณจะเป็นผู้แลกเปลี่ยนไปทำไมล่ะครับ ขณะที่ผลเสียของการตอบแทนพอกพูนขึ้นตามกาลเวลา ขนาดและคุณภาพของเครือข่ายที่ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนสร้างขึ้น ก็จะยิ่งลดน้อยลง ข้อเสียทั้งสองอย่างที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ เกิดจากการที่ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนด่วนสรุปว่า ใครบ้างที่จะให้ผลประโยชน์แก่พวกเขามากที่สุดในการแลกเปลี่ยน ในทางกลับกัน แนวทางของผู้ให้จะช่วยขยายขอบเขตของเครือข่ายให้กว้างขึ้น ซึ่งทำให้ผลตอบแทนที่จะได้รับเพิ่มมากขึ้นด้วย แม้ว่าผลตอบแทนจะไม่ใช่กลไกที่ผลักดันให้เกิดกระบวนการดังกล่าวขึ้นก็ตาม กาย คาวาซากิ อดีตนักการตลาดของ Apple ซึ่งเป็นตำนานแห่งซิลิคอนวัลเลย์กล่าวว่า เวลาพบคนแปลกหน้า คุณควรถามตัวเองว่า ฉันจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใครก็ตาม บางคนมองว่ามันเป็นการทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป แต่อดัม ริปกิน ได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งแล้วว่า เราไม่สามารถคาดเดาได้ถูกต้องทุกครั้งว่า ใครบ้างช่วยเหลือเราได้ ปลุกยักษ์ให้ตื่น เรื่องราวนี้น่าสนใจมากครับ แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ